สวัสดีค่ะ รถบ้านราคาถูกมาอีกแล้วนะคะ กับ Chevrolet Aveo 1.4 LT ปี 2007 ค่ะ กับราคา 69,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 69,000 บาทจริงๆนะคะ สภาพดีเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์มากๆนะคะ รถขับดีมากภายในสวย ใช้ต่อได้เลยเอกสารครบพร้อมโอน ซื้อกับเราได้ราคาที่ดี ซื้อสดไม่มี Vat 7%นะคะ เกียร์ออโต้ล้อแม็กนะคะ คนไหนที่สนใจนะคะ เลขไมล์ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 132,510 กิโลนะคะอันนี้เป็นเลขไมล์แท้เลยนะคะ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วค่ะ ถูกจริงๆค่ะต้องมาเลยนะคะ รถจอดอยู่ที่รามอินทราค่ะ สนใจโทรมาเลยนะคะ กับเบอร์โทร 084-8361948 ค่ะ